บันนี่เดิมๆอะ รอบนี้มีอยู่เก้าสิบสองอัน มีอะไรกัน
วิ่งไปหน้าเมืองไหม
แป๊บนึงนะไม่
Initiating stealth operation.
เปิดเลย เอาแล้วนะ
อุ้ยกลับมาหน้าเมือง
โอ้โห เฮ้ย
โอ๊ยนอนแหลกแหลกแหลกเดินไม่ได้เดินไม่ได้เลย
แตกแตก เดี๋ยวแม่ง ไอ้เหี้ย ปรับ frame rate ร้อยสี่สิบสี่ยังแรกอะโอ้โหไฟช็อตรัวๆ
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว หรือมันเป็นอยู่กระจุกวะ
เกี้ยงไอ้สัตว์เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้
มันไม่เดินออกมาเลย
ใช่ วิ่งไปล่อ
ยังอยู่กับหลอกกับรอนเนี่ยเนี่ย
โอ้โหเต็มเลย ประมาณว่ารออันตีดีกว่าตัวแม่งไม่ได้ทำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันอันตี
อุ้ย
Get up.
นอนไปก่อนนอนไปก่อน นี่ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ เอ้า โอ้ โดงไอ้สัตว์ ถ้าทำบันนี่มาเต็มเต็มโอ้สบายเลยนะจริง
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว อย่างนี้ เมื่อกี้ดูมีกี่อันก็ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปดู
รอบรอบนี้น้อยเองมั้ง
ไม่แน่ใจ เมื่อกี้น่าจะมีเก้าสิบกว่ามั้ง เหมือนมันสุ่ม drop เลยนะบางทีก็แบบเยอะบางทีก็น้อย ไอ้เหี้ยอย่างตึงเลย ถ้าเป็นบันนี่บอกเลยว่า โหดเลย
This is more than enough. It'll help a lot. Thank you.
Whoa, be careful! Vulcus reinforcements coming your way! Are you okay? Thank goodness.
โคตรเดือดโคตรเดือด
I couldn't use comms while in the water.
นี่นะนี่นะ